ครับผมนี่ก็ชุดซ่อมลูกลอย NSR เข้าแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะมี อ่าในชุดจะมี ชุดสายไฟนะครับสำหรับคนที่สายไฟขาด เวลาใส่ก็ระวังนะครับ ให้ตัวนี้ดัดให้มันตรงนิดนึง เดี๋ยวตัวนี้ผมจะดัดให้มันตรงหน่อย เวลาเสียบก็ระวังอย่าเพิ่งยัดนะฮะ ไม่งั้นมันงอ ส่วนตัวนี้มันจะเป็นลูกยางรองถังจะเป็นแบบหนานะ เดี๋ยวนะผมมีไอตัวอันเก่าไหมเดี๋ยวจะให้ดู ไม่มีนะไม่ได้เก็บไว้ตัวเก่า ถ้าเป็นตัวเดิมติดรถมันจะเป็นแบนๆนะครับ มันจะเป็นแบนๆบางๆ ตัวนี้จะเป็นแบบหนา จบแน่นอน เพราะบางทีอ่ะผมเคย อ่าซื้อมือสองชุดลูกลอยนี่แหละ แล้วก็เอามาใส่ นะฮะแล้วมันก็ปิดไม่อยู่น้ำมันรั่ว แล้วก็จะมีไอตัว ตัวล็อก ทุ่นลูกลอยหนึ่งตัว ส่วนตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นของเดิมนะ ของแท้มือสองของเดิม จะเห็นอ่าร่องไหมเดี๋ยวกดโฟกัสก่อน อ่านี่ มันจะมีร่องนะครับร่องเป็นจุดเล็กๆ เห็นไหมสามจุด ซึ่งตัวนี้มันจะเล็กนะครับ เวลาเราใช้ไปนานๆอ่ะ มันจะกร่อนนะครับ ไอตัววงด้านในมันจะเริ่มกร่อนไปเรื่อยๆ ดูจากคราบขี้เกลือนะครับ พอกร่อนไปเรื่อยๆปุ๊บ เวลาน้ำมันเรา มีครึ่งถังแบบนี้ แล้วก็เวลาขับมันสะเทือนมันก็อาจจะหลุดออกมาได้นะครับ ผมเคยเจออยู่ บางทีไอตัวตัวไหนนี่แหละ ตัวนี้มั้งหรืออีกชุดหนึ่งนี่แหละ ที่ผมยังไม่ซ่อมนะครับเขามาตอนมามันก็ติดมานะ แต่พอแบบว่า เราเอาพลิกมาดูอ่ะสะกิดนิดเดียวหลุดเลยนะครับผม นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ถ้าเป็นตัวเก่าเซ็นเซอร์ขาก็จะเป็นแบบขาเล็กๆ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่นะครับ จะเป็นขาใหญ่แล้วก็ ตัวล็อกก็จะเป็นสองตัวบนจะเป็นแบบ หนาขึ้นนะครับ หนากว่าตัวเดิม ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจชุดซ่อม ก็สอบถามได้ ชุดซ่อมมันก็จะมีหนึ่งชุดจะมีสี่ชิ้นนะฮะก็จะมีลูกยางรอง แล้วก็จะมีไอตัวแผ่นล็อก แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ แล้วก็สายไฟพร้อมปลั๊กนะครับ ก็จะเป็นสี่ สี่ชิ้นแบบนี้ในหนึ่งชุดนะครับ ชุดละสองร้อยห้าสิบบาท ใครที่สนใจจะเอาไปซ่อมเองก็ได้นะครับ ซ่อมไม่ยาก แต่ถ้าใครซ่อมไม่เป็นก็ส่งมาให้ผมซ่อมได้ ให้เปลี่ยนให้ได้ ก็จะมีบวกค่าขนส่งกลับแค่นั้นนะครับ ค่าซ่อมฟรี ก็จะเป็นอ่าค่าส่งกลับ สามสิบ บาท ค่าชุดนี้ชุดซ่อมจะ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าใครมีโอกาสได้ถอดถังก็แนะนำเปลี่ยนดีกว่านะครับ บางทีมัน ถ้าเราไม่เปลี่ยนมันใช้ได้ อนาคตมันก็ อาจจะหลุดได้นะครับ ก็ก็ไม่ได้ว่านะ แต่มือสองดีๆก็มีเยอะนะครับ ก็แล้วแต่เราสะดวกแล้วกัน วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขายใครที่สนใจก็สอบถามได้